เจอยัง
อาจจะเป็นเรื่องปัญหาสายตา
โอเค การพรางตัวไป
อ่ะไป 3 2 1มา
เป็นนินจาสวย
ร่วมฉลอง10 ปี O Days ค่ะพี่แอนเป็นยังไงคะใส่แว่น
ใช่ค่ะ
O Days เราเป็นไงบ้างลูก
ใช่ค่ะ เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานฉลอง 10 ปีของ OWNDAYS นะคะ เป็น 10th anniversary แล้วก็ได้ใส่ตัวแว่นที่เป็นขาสีแดงธาตุไฟ
อืมอืม
พัดมาอุ้ยความร้อน
นะคะ
อ๋อ
ส่งพลัง
แรง
ส่งพลังบวก ส่งความสวย ส่งความแซ่บ
เออ
เออ
เออเออ
แล้วก็แบบส่งพลังให้คนตอนที่เขาใส่เขามีความมั่นใจ แล้วก็มีบารมีมากขึ้น แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในทุกด้านที่เราใฝ่ฝัน
เออ เออปกติไม่ค่อยเห็นลูกใส่แว่นเท่าไหร่เนาะ
ใช่ จริงๆแอนเป็นคนที่ชอบใส่แว่นแต่ว่าแอนไม่ได้แบบมี แบบ
สายตา
สายตาอะไรเลยกลัวเขาว่าใส่ทำไม
เอ
โอ้
เลยใส่แต่แว่นตาดี
อ
เออเอากับ
กว่า
แล้วจะเออ
ดีไซน์ใหม่ของ OWNDAYS เป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
ดีไซน์ใหม่
กับดีไซน์ใหม่ที่มันแบบปลูกเรื่องท่าต่างๆมา
ชอบ ชอบค่ะแล้วเขาบอกว่าเขาไปแบบไปมู
ไปมู เออ
แล้วโซ ใครใส่ก็มีบุญค่ะ
โอ้
เออ
ใช่
ใครใส่ก็แบบปัง
ใส่ก็ปัง
ปังใช
เออ
เออ่ อ่ะให้แอนอวยพรนิดนึงแล้วกัน10 ปี O Days ค่ะ
ค่ะก็
ช็อตไปแล้วช็อตแล้ว
ขอ sorry sorry
ขอ
ยา
เปลี่ยนสำเนียงไปแป๊บหนึ่ง
เออ
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ OWNDAYS นะคะ Happy 10th Anniversary นะคะ ขอให้ continue to ปังๆนะคะ
เอาดีๆ
กับทุก collection ที่กำลังเข้ามา แล้วก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานอีกครั้งต่อไปค่ะ
เอออ่ะล่าสุดยินดีด้วยกับมงแล้วมงอีกกับ Win the Winners of มงลงไม่ไม่ลงมง
ขอบคุณค่ะ มงลงใหม่
ลง
เออ
The Girl มงลงใหม่ค่ะ
ลงไป
ปังมากลง
เออ
คือมงอยู่แล้วมงอีกกับความสามารถที่เราตั้งใจ ให้แฟนๆได้
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอนในการแข่งขันของ
ชม
The Girl มงลงไม้นะคะ ถ้าไม่มีแฟนคลับที่บ้านที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แอนก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาชนะ เวทีนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆอะแอนก็บอกทุกครั้งว่าจริงๆ การที่ชนะมงนี้ มันเป็น มงของทุกคน เพราะว่าทุกคนเก่งมากๆ น้องๆที่มาประกวดคือเก่งในแบบของตัวเอง มี range มีสไตล์ของตัวเองที่แบบมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ เลยก็อยากให้แบบ win อันนี้เป็น win ของทุกคนค่ะ
อืม ตอนแรกกดดันไหมแอนตอนไปแข่ง
กดดันค่ะจริงๆ
อืม
กดดันมาก ๆ เลย เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่าเราเก่งพอที่จะชนะหรือเปล่าแล้วเราก็ไม่อยากแพ้
อืม
เออไม่รู้เก่งหรือเปล่าแต่อยากไม่อยากแพ้
เลย คือเรารู้ว่าเรามีความสามารถแต่เราไม่รู้ว่าคนอื่นมีความสามารถอาจจะแบบดี
ไม่อยากแพ้ มากกว่าเราหรือ
มากกว่าเรา
กว่าเราใช่
เปล่า
เออ
เลยเราก็ไม่ได้อยากแบบไป เปรียบเทียบกับคนอื่นเผื่อเราแพ้ยิ่งแบบเราไม่ชอบแพ้
เออ ไม่ชอบแพ้
เออ
ใช่เรา
ด้วย
The Face แพ้อย่างเดียว
เออ
โอ้
<laughs> เลยไม่อยากแพ้อีก
เอออ่ะแล้วกับวงการกับการเป็นศิลปินร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยติดใจไหม
เออ
ติดค่ะจริงๆแอนอยากเป็นศิลปินตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้วเลยก็อยากใช้โอกาสนี้อาจจะแบบเป็นโอกาสได้แบบเปิดประตูใหม่
เออ
แบบลองอะไรใหม่ๆด้วยค่ะ
อืม
จากนี้จะมีไหม
ต้องคอยดูค่ะก็ถ้ามีค่ายไหนที่อยากร่วมงานกับแอนโทเนียแอนโทเนียยินดีมากๆเลยค่ะ
แต่เราก็ไปเล่นละครก็ค่อนข้าง
อะไร
แฟนๆก็มี feedback ว่าโอ้โหร้ายมาก
อะไรนะคะ
ละครละคร
ละครอะไรเหรอคะ
ได้เล่นละครเป็นยังไงบ้าง
หนูยังไม่ได้เล่นละครเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เล่นหรอ <laughs> จะมีโอกาสได้เล่นละคร
หวังว่าจะได้มีโอกาสเล่นละครค่ะใช่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อมา
อ่ะแอนจ๋าอีกเรื่องหนึ่ง ประกวดล่าสุดมันมีชุดที่มันคล้ายกัน
ว่าแล้วต้องมาแล้ว
ต้องมาอยู่แล้วล่ะ
มันเกิดประเด็น
เอาชุดอะไรคะ
ชุดราตรีของน้องโกชเบล
ราตรี
บังเอิญมันคล้ายๆกับดีไซน์ที่เราไปประกวดตอน Miss Universe ซึ่งมันคล้ายคลึงกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
บางนามก็บางคนก็เอามาจับ มาเป็นดราม่ามาเป็นนู่นนี่นั่นแอนช่วยเหลือพี่หน่อย
ดราม่าอะไรคะ
เหมือนเขาเปรียบเทียบกันทำชุดคล้ายกัน
อ๋อจริงๆแอนคิดว่าเรื่องของดีไซน์มันไม่ควรที่จะเป็นดราม่าตั้งแต่แรกคือ
ดีไซน์
ชุดของใครของมันถ้ามีอะไรแบบดีไซน์ที่คนอื่นชอบก็ให้เขาเป็น inspiration เป็น reference ก็ได้เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่ามันเอามาจากตรงนี้เอามาจากตรงนั้นคือทุกคนมีแบบของตัวเองคือถ้ามันคล้ายๆกันก็ให้มันคล้ายๆกันไปค่ะเราก็ชอบเหมือนกันก็ได้เราไม่ต้องแบบไป out of the box ขนาดนั้นก็ได้คือบางครั้ง
อืม
story ของบางคนมันไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นถ้าเราอยาก ให้อะไรมันคล้ายๆกันมี inspiration แบบไหนก็ให้มันเป็น reference ของเราใช้ก็ได้ค่ะมันไม่ควรที่จะเป็นดราม่า
อืมรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าเป็นแบบแอนโทเนียรับจบฮะแบบมีดราม่าตลอด
รับจบรับ
ค่ะ
<laughs> รับหรอเราจะรับจบหรอ
ไม่ได้อยากจะรับค่ะแต่เหมือนมันมาหาหนูตลอดอยากจะรับค่ะแต่เหมือนมันมาหาหนูตลอด
ไม่อยาก ไม่อยาก
อย่างเรื่องบางเรื่องอย่างเช่นแบบเรื่องรูปร่างเราเนี่ยก็ไม่จบไม่สิ้นเหมือนกันเนาะมันก็จะมีคนชอบแบบเอามุมนู้นมุมนี้มาแล้วก็บอกว่าแอนแบบ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นจะผอมเลยไม่เห็นจะหุ่นเสียเลยอะไรอย่างเงี้ย
แอนเรื่องของหุ่นแอนโทเนียแอนโทเนียไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยฟังแล้วค่ะเพราะว่าถ้าผอมหรืออ้วนก็โดนด่าอยู่ดีก็ขอให้ตัวเองมองในกระจกแล้วมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงว่าใครจะพูดอะไรเพราะว่าในที่สุดคือเรารู้ว่าเราทำอะไรเราออกกำลังกายเรากิน healthy เราทำอะไรบ้างแล้วคนอื่นที่มาด่าเราอ่ะรบกวนดูตัวเองในกระจกก่อนค่ะ
อืม เออ อืม อืม โอ้ย แอนแสดงว่า strong มากเลยเวลาเจออะไรพวกนี้เนาะ
เออ
มันไม่ควรที่จะเป็นอะไรที่เราชิน
อืม
เพราะว่าการบูลลี่มันไม่ควรที่จะเป็นอะไรที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วถ้าเราควรที่จะเอาเวลาของเราไปทำอะไรดีๆใช่ทำให้ตัวเองดีขึ้นใช
อืม ทำให้ตัวเองดีขึ้นดีกว่าเนาะ
มั่ นมัน
ยิ่งมี
มันระบาย toxic ยังไงกับเพราะเราเจอมาตั้งแต่เข้าวงการ
อืม
ใช่
นางงามปุ๊บเราเจอมาโดยตลอด
ใช่ ค่ะแอนก็
เอามันออกไปยังไงลูก
บอก แอนบอกตัวเองว่ามันไม่ใช่แอนก็พูดเสมอว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของแอนที่จะมาทำให้คนอื่นมีความสุขให้ทำให้คนอื่นชอบแอนถ้าเขาไม่ชอบก็คือเขาไม่ชอบแอนไปบังคับเขาไม่ได้แต่ว่าขอให้ <laughs>
เบาๆหน่อย
ขอให้เบาๆหน่อย
มีกรี๊ดไหมพอเจอแบบโอ๊ยมาดราม่าอีกแล้วมาจับฉันผิดฉันอีกแล้วมีกรี๊ดไหม
ไม่มีกรี๊ดแล้วค่ะมีแต่หัวเราะ
เออ หรอ
ใช่เพราะว่าหลายคนเขาพูดแต่เขาไม่รู้จักเราก็
อืม
ให้มันผ่านๆไปค่ะถ้าเราไปแบบให้ attention ให้มันให้แสงให้มันเขาก็มันก็จะแบบ
อืมอืม
ปั่นให้เขาอยากพูดอีกแต่ถ้าเราแบบปล่อยมันไปเขาก็จะเริ่มเบื่อ
อ่า เออไม่ต้องไป mention เขาว่างั้นโอ่เ
ใช
แต่พออยู่กับแอนชิลีก็คือเซ็กซี่สู้ตายโชว์สุดฤทธิ์
ค
ใช่ค่ะแล้วก็มั่นใจในรูปร่างของเราแล้วก็สายฝอทั้งสองคนเราก็ต้องแบบ นิดนึงเราชอบแบบพวกคิมคาร์ดาเชียนพวกไคลี่เราก็อยากเป็นเหมือนเขาบ้างเราอยากลงคอนเทนต์เหมือนเขาบ้าง
อ่าอ่าอ่า เออ
แบบไม่มีใครยอมใครเธอก็เป๊ะฉันก็เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เป็นการแข่งขันค่ะมันเป็น space ที่ทุกคนแบบแชร์ได้ใช่
แล้วยังโสดทั้งคู่ไหมคะ
Yes ใช่ yes
หรอ100%เลยเหรอไม่มีคนคุยเลยเหรอแอน
ถ้าถามว่าโสดไหมโสดค่ะ
โสดอ่ะอ่ะ
แต่มีคนคุย
คุย
ไม่ค่ะ
ล่าสุดเห็นมีคนจับ
โสดแพ็คคู่เลยไหมอ่ะแพ็คคู่เลยโสดแพ็คคู่เลยไหม
อะไรนะคะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดมีคนเห็นจับไปจิ้นกับมิสเตอร์
อ่า
อาเลเหรอคะ
global ล่าสุดเอ
เออ
เห็นฟอกันแล้วอะไรยังไง
อ มันยังไงมันยังไง
มีแต่คนบอกให้ต่อคิว
โอ้โห
แต่แอนโทเนียขอแซงไปแป๊บเดียว
โอ๊ย
อ้าวปาดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้
เหรอ
มาไปแล้วไม่เห็นเมื่อคืนเหรอ
ทำไมคะ
ทำไม
แอนก็เจออาเลเมื่อคืน
เออ
ถ่ายคอนเทนต์กับเขา
แล้วสัมพันธ์เราเป็นยังไงกับเขา
เขาก็เป็นคนที่น่ารักใช
เออ่
เขาเป็นคนแบบนิสัยดี
เออ
คุยกันง่าย
สเปคเราไหมอ่ะส
ไปต่อไหม
อะไรนะคะ
เปคเราไหมพี่แอน
ก็บ้าง
เออ
อ่า เลิศเลิศ
<laughs> ก็ได้
เออ
เออ
แอนไม่มีสเปคค่ะใครที่แบบใจดีเป็นคนดีแอนก็ชอบหมด
ไปต่อไหมล่ะกับคนนี้ไปต่อไหม
ไม่รู้ค่ะ
มีสิทธิ์ไหม
น่าจะไม่ค่ะ <laughs> ขอโฟกัสกับตัวเองก่อนเราเพิ่งโสดยังไม่ถึงปี
เอ้า อ๋อ
แค่ปีเดียวเองใช่
เออเออเออ
เออ
ก็ขอโฟกัสตัวเองเรื่องงานนู่นนี่ก่อน
เขาดูมีทีท่าว่าจะจีบเราไหม
น่าจะไม่อะค่ะ
ปัดปัดทิ้ง
ปัด
ไม่
เลยเหรอ
ตุ้งเลยเหรอ
ไม่เพราะว่าเราฟังกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ใช่ภาษาสเปนแต่แอนโทเนียพูดภาษาสเปนได้
เขาสเปน
อ่า
เออ
เออ
ก็ไม่ได้เลย
Hola ไปเลย Hola hola
Hola hola อย่างเดียวเมื่อคืน Hola hola
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณแอนโทเนีย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปกันลูกงานก็มีนะนะคะหนึ่งสองโอเค
อ่ะแอนกล้องนี้นะคะแอนนะหนึ่งสอง
แอนก็นี้นะคะ
ตามไหนวะ
โอเค
อ่ะแอนทางนี้นะจ๊ะ ขออีกที่นะคะแอนเถอะมาให้พี่หน่อยหนึ่งได้ไหม
ฝั่งไหนคะฝั่งนี้
ทางนี้ค่ะโอเคค่ะหนึ่งสอง ขออีกทีนะคะ
แอนอีกรูปนึงนะแอนจะแอนแอนจะแอนแอนตรงนี้นะ